สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วิชาการภาษีอากร 2 บทที่ 2 ภาษีเงินได้หักณที่จ่าย Withholding Tax หน่วยการเรียนนี้จะแบ่งหน่วยการเรียนออกเป็น 4 ตอน ตอนที่ 1 วัตถุประสงค์ของการหักภาษีณที่จ่าย หน้าที่ความรับผิดของผู้มีหน้าที่หักภาษีณที่จ่าย และของผู้มีเงินได้ ตอนที่ 2 การหักภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาณที่จ่าย การหักภาษีเงินได้นิติบุคคล ตอนที่ 3 การหักภาษีเงินได้ตามมาตรา3 แห่งประมวลรัษฎากร ตอนที่ 4 การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับรายการภาษีหักณที่จ่าย และการจัดทำบัญชีพิเศษ ตอนที่ 1 จะศึกษาเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการหักภาษีณที่จ่าย หน้าที่ความรับผิดของผู้มีหน้าที่หักภาษีณที่จ่าย และของผู้มีเงินได้ วัตถุประสงค์ที่ให้มีการหักภาษีณที่จ่าย 1. เพื่อบรรเทาภาระการเสียภาษีให้แก่ ผู้รับเงินได้ 2. ให้รัฐนะคะโดยกรมสรรพากรนั้นมีเงินเข้าคลังอย่างสม่ำเสมอ และ 3. เพื่อเกิดประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีภาครัฐ หน้าที่ของผู้มีหน้าที่หักภาษีณที่จ่าย กรณีผู้จ่ายเงินมิใช่นะคะถ้าเกิดผู้จ่ายเงินเนี่ยมิใช่นิติบุคคลที่มีหน้าที่เสียภาษีตามประมวลรัษฎากรต้องไปดำเนินการขอเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเพื่อใช้อ้างอิงนะคะในการออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย 2. คำนวณภาษีต้องคำนวณนะคะเราต้องคำนวณเองนะคะภาษีที่ต้องหัก และหักให้ถูกต้องด้วย ข้อ 3 ออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายการออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนั้นถ้าเกิดเป็นเงินได้จากการจ้างแรงงานนะคะมาตรา 40 วงเล็บ 1 เนี่ยออกให้นะคะภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะของปีภาษีที่จ่ายเงินเดือน ฉะนั้นถ้าเกิดเราทำงานเนี่ยในปีภาษี 2563 นะคะผู้ออกหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายก็จะไปออกหนังสือรับรองให้เราภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของปีภาษี 2564 หรือนะคะภายใน 1 เดือนจะออกให้กรณีภายใน 1 เดือนก็เนื่องจากนะคะมีการออกจากงานในระหว่างปีภาษี ถ้าเกิดเป็นเงินได้นะคะผู้จ่ายเนี่ยนะคะผู้หักเนี่ยนะคะ หักการจ่ายเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 3 หรือ 4 หรือตามมาตรา 3 เกรดให้ออกทันที ทันทีทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินได้ฉะนั้นตรงนี้นักศึกษาก็ต้องมีความเข้าใจนะคะว่าการที่เราเป็นผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายนั้นเราจะหักเขาเนี่ยนะคะในกรณีเราจ่ายเงินได้เขาเป็นเงินประเภทใด หน้าที่ของผู้มีหน้าที่หักภาษีณที่จ่ายและยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้หักณที่จ่ายและนำส่งภายในกำหนดเวลาในกรณีที่เราจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 และ 2 ผู้จ่ายนะคะ ซึ่งเงินได้นั้นเป็นเงินได้เนื่องจากการจ้างแรงงานการรับทำงานให้ฉะนั้นเมื่อเราหักแล้วเนี่ยเราต้องยื่นแบบภงด 1 ภายใน 7 วันนับแต่วันสิ้นเดือน ภายใน 7 วันนับแต่วันสิ้นเดือนสิ้นปีสรุปรายการภาษีที่หักในปีภาษีนั้นสรุปนะคะว่าหักไว้เท่าไหร่หักใครไว้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่และยื่นแบบภงด 1 ก ภายในเดือนกุมภาพันธ์นะคะของปีถัดไป วงเล็บ 2 เงินได้พึงประเมินถ้าจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บกวงเล็บขที่เป็นเงินได้ประเภทค่าแห่งลิขสิทธิ์ดอกเบี้ยและเงินปันผลรวมถึงประโยชน์ที่ได้จากการโอนหุ้นการเป็นหุ้นส่วนให้ใช้แบบภงด 2ภงด 1 แล้วก็ภงด 2 นะคะทุกสิ้นปีต้องสรุปรายการภาษีที่หักในปีนั้นนะคะและก็มาบันทึกลงในแบบภงด 2และนำส่งภายในเดือนมกราคมปีถัดไปปีภาษีถัดไปนะคะอันนี้ในสไลด์นี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินได้พึงประเมินนะคะตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 40 วงเล็บ 2 40 วงเล็บ 3 4 วง 10 วงเล็บ 4 40 วงเล็บ 4 นั้นก็จะมีวงเล็บกและก็วงเล็บข ต่อไปก็เป็นการจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 นะคะ 40 วงเล็บ 5 วงเล็บ 5 วงเล็บ 5 วงเล็บ 6 วงเล็บ 7 แล้วก็วงเล็บ 8 นะคะฉะนั้นก็จะมาสรุปนะคะเป็นการทบทวนให้นักศึกษาว่า เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 ก็จะเป็นค่าประเภทค่าเช่านะคะ 40 วงเล็บ 6 วิชาชีพอิสระ 40 วงเล็บ 7 ก็จะเป็นการรับเหมานะคะหรือ 40 วงเล็บ 8 ก็เป็นเงินได้จากธุรกิจการพาณิชย์ที่ผู้จ่ายเงินได้ตรงนี้นะคะเป็นส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นให้ใช้แบบภงด 3 และทุกสิ้นปีให้สรุปรายการภาษีที่หักในปีภาษีนั้นมาบันทึกในแบบภงด 3 ก การยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้หักณที่จ่ายและนำส่งภายในกำหนดเวลานะคะกรณีที่เราจ่ายเงินได้นั้นอยู่ในมาตรา3เตจ่ายให้แก่บุคคลธรรมดา ให้ใช้แบบภงด3บุคคลธรรมดานะคะจ่ายให้บุคคลธรรมดา ให้ใช้แบบภงด3และจ่ายให้กับนิติบุคคลใช้แบบภงด53ฉะนั้นเวลาสิ้นปีเนี่ยไม่ต้องยื่นแบบตอนสิ้นปีอีก ต่อไปนะคะการยื่นแบบรายการภาษีเงินได้หักณที่จ่ายและนำส่งกรณีจ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 5 หรือ 6 ที่จ่ายจากหรือในประเทศไทยให้กับนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศมิได้นะคะมิได้ประกอบกิจการในประเทศไทยนะคะแต่มาได้รับเงินได้นะคะตั้งตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 3 4 5 หรือ 6 นะคะซึ่งผู้จ่ายต้องหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา 70 และมาตรา 70 ทวิฉะนั้นแบบที่ใช้ให้ใช้แบบภงด54 นะคะยื่นภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันสิ้นเดือนของเดือนที่จ่ายเงินได้พึงประเมิน ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนะคะซึ่งจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยากนะคะก็จะมีข้อความนะคะตามลำดับมาก็คือจะกรอกผู้มีหน้าที่หักภาษีณที่จ่ายว่าเป็นใครนะคะแล้วก็ผู้ถูกหักนะคะมีชื่อนะคะแล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีพร้อมทั้งที่อยู่ลำดับที่นะคะลำดับที่ในใบแนบว่าอยู่ในลำดับที่1ที่2ที่3นะคะในใบแนบนะคะในใบแนบนะคะในใบแนบภงด นะคะภงด1กนะคะภงด1กพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นคำว่าพิเศษนี้คือหน่วยงานของภาครัฐนะคะเป็นคนหักนะคะแล้วก็ภาษีนะคะแล้วก็จะสรุปตอนสิ้นปีภงด2ภงด3ภงด2กภงด3กแล้วหรือว่าภงด53นะคะเราก็จะกรอกไปนะคะว่าอยู่ในใบแนบลำดับที่เท่าไหร่นะเป็นอะไรนะคะที่เราหักเขาเป็นเงินเดือนหรือว่าเป็นค่าธรรมเนียมนะคะฉะนั้นในสิ่งนี้นะคะในสิ่งที่นักศึกษาจะออกหนังสือรับรองนั้นนะคะระยะเวลาในการออกนะคะอาจารย์ได้แจ้งไว้นะคะในก่อนหน้าสไลด์นี้แล้ว ต่อไปก็เป็นตัวอย่างนะคะแบบนะคะภงด นะคะ1นะคะฉะนั้นในแบบภงด1เนี่ยเวลาจริงๆแล้วเวลาดูเนี่ยนะคะก็คือว่าจะดูไม่ยากนะคะเพียงแต่ให้เราทราบว่าเงินที่เราจ่ายนะคะให้กับผู้รับนั้นและเราหักเขาไว้เนี่ยเป็นเงินประเภทใดก็มาดูตรงนี้นะคะ40วงเล็บ1วงเล็บ2นะคะนะเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรชื่อผู้มีหน้าที่นะคะหักภาษีนะที่จ่ายก็บอกไปนะคะว่าเป็นใครนะเราหักเขาเดือนอะไรถ้ามกราก็ติ๊กนะมกราคมนะคะฉะนั้นยื่นตามยื่นปกตินะคะนี่ก็จะเป็นเงินได้ตามมาตรา40วงเล็บ1เงินเดือนเห็นไหมคะหรือว่า40วงเล็บ 2นะคะ1หรือ2เนี่ยมารวมกันนะคะก็จะกรอกอันนี้นะคะอันนี้ใบแนบนะคะใบแนบอันที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี้มีลำดับนะคะลำดับที่1ใส่ไปลำดับที่2นะคะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะคะในหนังสือรับรองการหักภาษีนะที่จ่ายนะคะ อันนี้คิดว่านักศึกษาคงทำได้หรือว่าบางคนเนี่ยก็ได้ทำนะคะงานเกี่ยวกับหน้าที่ของตรงนี้อยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นแบบภงด2นะคะซึ่งนะคะนักศึกษาสามารถที่จะดูได้นะคะว่าเราหยิบแบบมากรอกเนี่ยถูกไหมดูตรงนี้นะคะว่าแบบภงด2นั้นนะคะเป็นการจ่ายเงินได้นะคะหรือว่าเป็นภาษีที่หักไว้นั้นเป็นเงินได้ประเภทอะไรนะคะ40วงเล็บ3 40วงเล็บ4นะคะก็กรอกไปนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะติ๊กนะคะจำนวน เงินนะคะที่ทำไมคะจำนวนรายว่าในใบหน้าเนี่ยจ่ายเขาไปกี่รายนะคะค่าแห่งลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะค่าแห่งกุดวิลนะคะเงินได้เพื่อเมินภาษีที่นำส่งนะคะหรือว่าเป็นมาตรา40วงเล็บ4วงเล็บก40วงเล็บ4วงเล็บขนะคะฉะนั้นจะมีแบบนี้จะบอกเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นใบแนบเหมือนกันนะคะใบแนบเหมือนกันนะคะก็ใส่ไปว่าลำดับที่1นะคะลำดับที่2นะคะเลขจำตัวของผู้ที่ถูกหักภาษีณที่จ่ายนะคะเท่าไหร่ใส่ไปนะชื่อสกุลนะคะวันเดือนปีที่จ่ายนะคะวันเดือนปีที่จ่ายนะคะจำนวนเงินที่จ่ายนะคะจำนวนเงินที่หักแล้วก็นำส่งนะคะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแบบภงด2ฉะนั้นเวลาดูนะคะมาดูตรงนี้นะคะดูตรงนี้มันซ่อนๆไว้ตัวเล็กๆตรงนี้นะคะว่าเป็นเงินได้ประเภทที่เท่าไหร่ ต่อไปก็จะเป็นภงด3นะคะภงด3นะคะซึ่งจะทราบว่านะคะเราหักนะคะเราหักเงินนะคะผู้ที่ถูกหักไว้เนี่ยเป็นเงินได้ประเภทที่เท่าไหร่นะคะภงด3นะคะดูตรงนี้นะคะ3ดูตรงนี้ ภงด3กรอกเหมือนเดิมนะคะลำดับที่แล้วก็มีใบแนบเหมือนเดิมนะคะแต่ทั้งภงด1ภงด2ภงด3เสร็จแล้วก็อย่าลืมเซ็นชื่อนะคะผู้จ่ายเงินได้นะคะจำนวนเงินตำแหน่งนะคะวันที่ที่จะยื่นนั้นก็คือไม่เกินวันที่7ของเดือนถัดไปนะคะตรงนี้ก็เซ็นชื่อนะคะให้เรียบร้อยนะคะมันจะดูได้เลยว่านักศึกษานั้นยื่นถูกไหมนะคะจะเห็นว่าการหักภาษีณที่จ่ายนะคะจะต้องจำเป็นจะต้องทราบนะคะประเภทของเงินได้เพื่อเราที่จะมากรอกแบบภงด1ภงด2ภงด3ได้ถูกต้อง ต่อไปก็เป็นแบบภงด53ซึ่งจะต่างกับแบบภงด1 2 3เพราะว่าภงด53นี้นะคะจะเป็นการจ่ายนะคะเงินให้กับนะคะ นิติบุคคลนะคะจะเป็นบริษัทนะคะ นะที่เราไปจ่ายเงินให้เขานะคะฉะนั้นเราจะต้องกรอกแบบภงด53ขึ้นด้วยเลข5ก็คือผู้รับนะคะจะเป็นนิติบุคคลนะคะก็จะมีชื่อผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายที่อยู่เนี่ยเหมือนกันหมดนะคะเป็นภาษีของเดือนอะไรนะคะแล้วก็ในจะมีใบแนบ ในใบแนบนี้คือเป็นใบที่จะแสดงรายละเอียดนะคะของคนของนิติบุคคลนะคะที่เราหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้วันเดือนปีที่จ่ายเห็นไหมคะประเภทของเงินได้นั้นถ้าเกิดจ่ายให้นิติบุคคลนั้นไม่ได้แยกภงดตามประเภทของเงินได้ก็คือจะใช้ภงด ภายใต้ชื่อเดียวเลยค่ะก็คือภงด53แต่ว่าเวลาเรามากรอกในใบแนบเนี้ยเราก็ต้องทราบว่าประเภทของเงินได้ถึงเมื่อที่จ่ายเนี้ยเป็นประเภทที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็หักภาษีเนี่ยแหน่ตาร้อยละเท่าไหร่เห็นไหมคะจะต้องทราบเนี่ยตรงเนี้ย เป็นเงินได้ประเภทที่ เท่าไหร่นะคะประเภทที่5หรือว่าประเภทที่6นะคะเท่าไหร่หักเขาไว้เท่าไหร่จำนวนเงินที่จ่ายในครั้งนี้จำนวนเงินที่หักนะคะอันนี้นักศึกษาก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะในแบบภงด53จากการที่เราได้ศึกษามาแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนะคะการจ่ายเงินได้นะคะแต่เราจะต้องผู้จ่ายนั้นมีหน้าที่ต้องหักภาษีหน้าที่จ่าย ต่อไปก็จะมาดูนะคะ หน้าที่เนี่ยนะคะหน้าที่ความรับผิดชอบ นะความรับผิดชอบนะคะของผู้ที่มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายว่าเราเนี้ยต้องมีความรับผิดชอบยังไงบ้างต้องจัดทำใบแจ้งข้อความเกี่ยวกับเงินได้ของคนต่างด้าว ผู้มีหน้าที่หักภาษีของผู้มีเงินได้บุคคลธรรมดาต้องจัดทำใบแจ้งข้อความและรายละเอียดเกี่ยวกับเงินได้ของคนต่างด้าวนะคะตามแบบที่อธิบดีกำหนดยื่นพร้อมกับภงด1ภงด2หรือว่าภงด3นะคะก็แสดงว่าเนี่ยใบแจ้งข้อความเกี่ยวกับเงินได้ของคนต่างด้าวเนี่ยนักศึกษาสามารถจะเข้าไปดาวน์โหลดนะคะในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรได้นะคะเพราะว่าเขาเป็น e-filing นะคะก็เป็นการกรอกออนไลน์นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบของผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่นะคะการเรียนนะคะวิชาภาษีอากร2นะคะจะต้องทราบเลยว่าจากการที่เราเป็นผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายนอกจากจะยื่นแบบภงด1ภงด2ภงด3ภงด53แล้วยังต้องจัดทำค่ะจัดทำบัญชีพิเศษแสดงการหักภาษีหน้าที่จ่ายและนำส่งจัดทำบัญชีพิเศษนะคะ แล้วก็บันทึกรายการนำส่งภาษีเป็นประจำวัน โดยให้แยกตามใบเสร็จนะคะรับชำระภาษีอากรนะคะของกรมศุลกากรเป็นรายฉบับเรียงลำดับก่อนหลังตามวันที่มีรายการหักภาษีณที่จ่ายหรือการนำส่งให้แล้วเสร็จต้องมีระยะเวลานะคะให้แล้วเสร็จภายใน3วันทำการนับแต่วันถัดจากวันที่รายการดังกล่าวเกิดขึ้นและให้เก็บรักษาบัญชีพิเศษนะคะไว้เนี่ยไม่น้อยกว่า5ปีพร้อมที่จะให้เจ้าพนักงานเนี่ยประเมินตรวจสอบได้ทันทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของบัญชีพิเศษเนี่ยนะคะเขาให้จัดทำอย่างไรนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างนะคะของบัญชีพิเศษแสดง การหักภาษีณที่จ่ายและการนำส่งนะคะจะมีช่องวันเดือนปีนะคะจำนวนนะคะรวมจำนวนเงินภาษีที่หักณที่จ่ายเห็นไหมคะประจำวันหักใครไว้บ้างเนี่ยต้องแสดงเลยนะคะเป็นประจำวันนะคะหักจากใครจากบุคคลธรรมดาหรือว่าหักจากบริษัทหรือนิติบุคคลนะคะตามมาตรา3เตรดอื่นๆฉะนั้นจะต้องทราบว่าเราหักเขาเนี่ยนะคะเงินได้ที่หักนั้นอยู่ในมาตรา3เตรดหรือมาตราอื่นๆอะไรนะคะ การนำส่งภาษีแบบที่ใช้นะคะนะยื่นรายการรับชำระภาษีนะคะเลขใบรับเลขที่ใบเสร็จรับเงินจำนวนเงินนะคะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์คิดว่านะคะเป็นสิ่งที่นักศึกษาทำได้นะคะไม่ยากนะคะแต่เพียงจะให้เราทราบว่านอกจากจะต้องมีความรับผิดชอบในการยื่นแบบแล้วต้องจัดทำตรงนี้นะคะบัญชีพิเศษตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะว่าหักนะคะเราได้จ่ายและได้หักนะคะภาษีหักหน้าที่จ่ายใครบ้างนะคะเป็นรายวันเลยนะคะทำเป็นรายวันเลยนะคะแล้วก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะในเดือนนี้ก็ทำเหมือนบัญชีเพราะว่าอันนี้ก็คือขึ้นชื่อว่าบัญชีพิเศษแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูทางฝั่งนะคะของผู้มีหน้าที่ถูกหักบ้างจากเมื่อกี้นี้นะคะไปละนะคะว่าผู้ที่มีหน้าที่หักเนี่ยนะคะ จะทำอะไรบ้างอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ที่ถูกหัก ผู้ที่ถูกหักภาษีมีทั้งหน้าที่และสิทธิ์ด้วยนะคะของผู้มีหน้าที่ถูกหัก ด้านถูกหักแล้วนะคะ1ต้องแจ้งเรียกประจำตัวผู้เสียภาษีฉะนั้นอาจารย์ก็จะนะคะให้จากการที่อาจารย์ให้นักศึกษาได้ดูตัวอย่างของแบบในการยื่นแบบภาษีนะคะภงด1นะคะ2 3 5 3แล้วเนี่ยจะมีช่องเลขประจำตัวของผู้เสียภาษีนะต้องบอกเขานะคะกับผู้จ่ายเงินให้ได้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายต้องแจ้งเขานะคะแจ้งกับใครค่ะคนที่จ่ายเงินเราอ่ะเพื่อคนที่จ่ายเงินเนี่ยจะได้เอาเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยไปกรอกในแบบภงด1ภงด2ภงด3หรือ53เนี่ยได้อย่างถูกต้องนะคะตามแบบฟอร์มที่กรมสรรพากรกำหนดมา ข้อ 2 ให้ผู้มีเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 ยื่นแบบรายการนะคะยื่นแบบรายการเพื่อการหักลดหย่อนตามแบบรย10ถ้าเกิดในกรณีผู้ที่ถูกหักเนี่ยนะคะมีเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 แล้วไม่ได้ยื่นรายการหักลดหย่อนฉะนั้นผู้ที่จ่ายเงินได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยได้ถูกต้องนะคะอาจจะหักนะคะมากเกินไปนะคะหรือว่าน้อยเกินไปก็ได้ฉะนั้นผู้มีเงินได้เนี่ยมีสิทธิ์นะคะในภาษีที่ถูกหักหน้าที่จ่ายดังนี้ 1 มีสิทธิ์นำภาษีที่ถูกหักตามหนังสือรับรองการหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้เนี่ยมาหักนะคะมาหักจากภาษีที่ต้องชำระตามปกตินะคะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการหักภาษีหน้าที่จ่ายคือการบรรเทานะคะภาระในการเสียภาษีนะคะตอนสิ้นปีเนี่ยให้น้อยลง เป็นตัวอย่างนะคะแบบแจ้งรายการเพื่อการลดหย่อน ฉะนั้นอันนี้เป็นแบบแจ้งนะคะเป็นแบบแจ้งรายการเพื่อการลดหย่อนนะคะก็คือแบบรย01ในเวลานักศึกษาเข้าไปทำงานในบริษัทเนี้ยนะคะหรือว่าเข้าไปทำงานในบริษัท นะเพื่อที่จะได้รับเงินเดือนนะคะแล้วก็มีเงินได้ถึงเกณฑ์เนี่ยที่ต้องเสียภาษีทางบริษัทเนี่ยจะต้องนะคะ ออกนะคะนะให้ใบแจ้งเนี่ยรายการหักลดหย่อนให้กับผู้ที่จะไปสมัครงานเนี่ยเขียนนะคะว่าเขาเนี่ยนะคะเขาเนี่ยทำไมคะมีสถานะเป็นยังไงบ้างชื่ออะไรอยู่ที่ไหนสถานะโสดสมรสเป็นม่ายนะคะมีบุตรกี่คนนะคะก็คือว่าเพื่อที่จะให้ทางผู้จ่ายเนี่ยคำนวณภาษีเงินได้ของเราได้ก็เอาเงินได้เพื่อเมินหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วก็จะคำนวณภาษีให้เราได้ก็อย่าลืมนะคะแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่า ผู้ที่จ่ายเนี่ยจะคิดเองว่าเขาเป็นโสดเขาอาจจะมีการอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะคะหรือว่ามีเบี้ยประกันสุขภาพของบิดามารดาในการหักค่าลดหย่อนเพื่อทำให้ภาษีที่เขาจะต้องถูกหักเนี่ยน้อยลงนะคะ ต่อไปความรับผิดของผู้มีหน้าที่นะคะความรับผิดนะคะของผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายละนะคะก็จะแบ่งความรับผิดออกเป็นสองกรณีนะคะก็คือความผิดแพ่งนะคะ แพ่งหน้า2-4นะคะถ้าไม่ได้หักภาษีหน้าที่จ่ายก็คือไม่ทราบหรือว่าไม่อยากหักหรือยังไงไม่ทราบนะคะไม่ได้หักนะคะ ผู้จ่าย และผู้มีเงินได้เห็นไหมคะไม่ใช่ว่าผู้มีเงินได้เห็นว่า เรารับเงินมาแล้วเขาไม่หักก็ดีใจนะคะเขาไม่หักก็ดีจะรับเงินเต็มไม่ใช่นะคะมีความผิดนะคะมีความผิดร่วมกันในจำนวนภาษีที่ต้องชำระตามจำนวนเงินที่มิได้หักหรือมิได้นำส่งฉะนั้นเวลาเรามีความรู้เรื่องภาษีแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องบอกนะว่าคนที่จ่ายเงินถ้าเกิดเขาไม่หักช่วยกรุณาหักให้หน่อยนะคะถ้าไม่หักเนี่ยนะคะในกรณีที่สรรพากรตรวจสอบย้อนหลังขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องมีความผิดร่วมกันกับผู้ที่ ผู้ที่หักภาษีด้วย ต่อไปกรณีหักภาษีนะที่จ่ายไว้แล้วนะคะไว้เนี่ยไม่ครบถ้วน ผู้จ่ายและผู้มีเงินได้ร่วมรับผิดร่วมกันยกเว้นกรณีนะคะผู้มีเงินได้แจ้งเรื่องการหักค่าลดหย่อนไม่ถูกต้อง ความรับผิดร่วมกันถ้าเรียกเก็บเงินจากผู้มีเงินได้ไม่ได้นะคะให้เรียกเก็บจากผู้จ่ายเงินได้ตามจำนวนภาษีที่มีได้หักหรือหักไว้แล้วแต่นำส่งไม่ครบนะคะอันนี้ก็คงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะในกรณีภาษี เงินได้หัก ความรับผิดของผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะยังอยู่ในทางแพ่งนะคะหักภาษีไว้แล้วในกรณีนี้ก็คือหักภาษีไว้แล้วนะคะ ผู้รับเนี่ยถูกหักภาษีไว้แล้วนะคะแต่ว่าผู้ที่ มีหน้าที่หักเนี่ยนะคะไม่ได้นำส่งหรือว่านำส่งไม่ครบถ้วนไม่ได้นำส่งไม่ครบถ้วนจำนวนไม่ถูกต้อง ให้ผู้มีเงินได้นะคะต้องเสียภาษีเนี่ยพ้นผิดก็คือผู้รับเนี่ยนะคะก็คือผู้รับเงินเนี่ยเราถูกหักไปแล้วเราก็จะพ้นผิดนะคะไม่ต้องไปรับผิดร่วมกับผู้ที่มีหน้าที่หักภาษีเราพ้นผิดไปเลยนะคะฉะนั้นนะคะเขาบอกว่าถ้าในกรณีผู้หักนำภาษีที่หักมาที่จ่ายส่งไม่ครบ หักแล้วก็ส่งไม่ครบหรือขาดจำนวนหรือไม่ส่งเลยหรือร่วงเวลาที่กำหนดนะคะผู้มีหน้าที่หักต้องจ่าย นะคะต้องรับผิดเนี่ยเสียเงินเพิ่มอีกร้อยละ 1.5 ต่อเดือนแต่เงินเพิ่มต้องไม่เกินจำนวนภาษีที่ต้องนำส่ง ต่อไปผู้จ่ายไม่ได้หัก อันนี้ไม่ได้หักหรือหักภาษีไว้แล้วแต่ไม่ครบถ้วนนะคะเป็นเหตุให้ผู้จ่ายมิได้นำส่งหรือนำฝั่งภาษีไม่ครบถ้วน ให้ผู้จ่ายเงินได้เนี่ยนะคะเป็นผู้รับผิดชำระเงินภาษีจำนวนนั้นแต่เพียงฝ่ายเดียว ต่อไปความรับผิดของผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะอันนี้จะเป็นอาญาแล้วนะคะก็คือไม่ยื่นรายการนำส่งภาษีคือไม่ยื่นแบบภงด1ภงด2ภงด3ภายในวันที่7ของเดือนถัดไปหรือว่าสิ้นปีนะคะไม่ได้ยื่นแบบภงด1กนะคะอันนี้ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะคะเว้นแต่เหตุสุดวิสัยการปรับให้เป็นรายครั้งนะคะที่กระทำผิดนะคะ ต่อไปผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายไม่จัดทำบัญชีพิเศษเห็นไหมคะนักศึกษาจะทำการยื่นแบบเฉยๆเนี่ยไม่ได้ต้องจัดทำบัญชีพิเศษอีกด้วยนะคะถ้าเกิดไม่จัดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ ก็ขอจบการบรรยายนะคะบทที่2ภาษีหักหน้าที่จ่ายตอนที่1วัตถุประสงค์ของการหักภาษีหน้าที่จ่ายและหน้าที่ความรับผิดของผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายของผู้มีเงินได้อาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาฟังแล้วนะคะก็คงจะมีความเข้าใจเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะยังไงก็กลับไปทบทวนนะคะมากกว่า1ครั้งนะคะเพื่อที่จะทำให้เรานั้นมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอทุกคนโชคเอนะคะสำหรับตอนที่1เดี๋ยวพบกันตอนที่2ค่ะสวัสดีค่ะ